สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะกับน้ำค้างดีพนรัตน์1999 ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับรถที่สีสันแสบตามากเลยกับคันนี้ค่ะ Mazda 2 นะคะซีดาน คันนี้ค่ะ เครื่อง 1.5 เบนซินนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วย คันนี้ค่ะ เป็นสีที่เรียกว่าโดนใจโดดเด้งมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะน้ำค้างใส่ชุดมาเหมือนจะไปเที่ยวทะเลเป็นสีเหลืองเนาะก็ตัดกับรถสีแดงๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก อยากให้ผู้หญิงนะคะ ได้เป็นเจ้าของคันนี้จริงๆ เพราะว่าความแซ่บเนี่ยระเบิดระเบ้อเลยนะคะทุกคน นะคะคันนี้เนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใสเลยนะคะ มาพร้อมกับ ล้อนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ สีดำขอบแดงสวยมาก ตัดกับตัวรถนะคะ ที่มีโทนแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูลงตัวและสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดหน่อยเนาะ นี่ภายในนะคะ เป็นพรมกระดุมสีแดงนะคะ แล้วก็มีเบาะหนังสีดำบอกเลยว่าสวยโดนใจมากๆ แล้วก็ถ้าผู้หญิงนะคะ ขับรถคันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเมื่อย เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง นะคะ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกัน นะคะ นี่ก็คือด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็สภาพต่างๆเนี่ยยังดูดีอยู่เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือรถปี 2010 โอเคนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยไฟของเขานะคะ ก็ยังมีความใส เงางามนะคะ สวยงามมาก ทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบอยู่ดีไม่มีอะไรหายไปไม่มีอะไรแหว่งนะคะ แล้วก็สำหรับ Mazda เนี่ยเขาจะมีความพิเศษสำหรับการเปิดฝากระโปรงท้าย เขาไม่ต้องไปกดปุ่มข้างในรถค่ะ สามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อเปิดได้เลย เดี๋ยวน้ำค้างสาธิตให้ดูนะคะ เอามือนี้ลองไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง นี่นะคะ ข้างหลังเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย ถ้าหากว่า จะลองทดสอบเข้าไปนอนเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะ แต่ใครเขาจะไปนอนเล่นถูกไหม <laughs> แต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถ้าใช้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ สามารถใส่กระเป๋าล้อลากใบใหญ่ ๆ ได้ 1-2 ใบเลย ถ้าหากว่าใหญ่มากเนี่ยอาจจะได้แค่ใบเดียว แต่ถ้าเป็นไซส์กลางๆนะคะสำหรับขึ้นเครื่องบินเนี่ย ก็จะได้ถึง 2 ใบ 3 ใบเลยล่ะค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็คือด้านหลัง แล้วก็อันนี้นะคะคืออีกด้านหนึ่งของตัวรถนะคะ สวยงามจริงๆนะ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะคันนี้เนี่ยเขาจะมีสปอยเลอร์ชิ้นน้อยๆนะคะ ติดมาด้วย ถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยรถจะไม่สวยจำเป็นต้องมีนั่นเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวดูประตูฝั่งนี้หน่อย นะคะ ก็ สภาพดีนะคะ ทุกอย่างเลย ปิดเบาๆก็สนิท <laughs> นะคะ อันนี้ก็ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกราคาของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ Mazda 2 นะคะ ซีดานสีแดงคันนี้ปี 2010 เครื่อง 1.5 เบนซินนะคะ ราคาอยู่ที่ 177,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะยอดผ่อนอยู่ที่ 3,504 บาทค่ะ ได้สูงสุด 72 งวด แล้วก็คันนี้นะคะ ใครสนใจเนี่ย เตรียมเงินไว้แค่ 1,000 บาทนะคะสำหรับการวางดาวนั่นเอง เราดาวถูกมากๆนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีรถใช้ เราก็เลยตั้งคันนี้เนี่ยราคาที่แบบทุกคนแตะต้องได้ สามารถจับต้องได้ผ่อนไหวนะคะ ราคาผ่อนก็ถูก วางดาวก็ถูกนะคะ ต้องรีบมาคว้าไปแล้วนะคะ แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์1999 นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ดีเว้นวรรคพนรัตน์หรือ Line แอดค่ะ WGY0880D อย่าลืม at sign ด้านหน้านะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากมาดูรถคันจริงๆเนี่ย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเรานะคะ สามารถเข้ามาได้เลย ที่ถนนรามคำแหง 164 นะคะ อยู่หน้าปากซอย อยู่ริมถนนใหญ่เลยค่ะ ติดกับปั๊มน้ำมัน PT วันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ใครสนใจรถคันอื่นๆนะคะ ดูได้เลยที่ช่องของเรานะคะ NPC ฝากไว้ด้วยนะ วันนี้น้ำค้างขอลาทุกคนกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย